อาจารย์คะแล้วเลขต่อไปล่ะคะ มีอีกไหม
มีครับเลขแห่งความเครียด
อ่าเลขอะไรคะอาจารย์เลขแห่งความเครียด
ไมเกรนขึ้น
ปวดหัว
ตลอดเวลา คือเลขอะไรรู้ป่ะเลขเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดนะครับ
อ่าไมเกรนใครเป็นไมเกรนลองเช็คตัวเองนะคะว่าคุณเป็นมีเลขห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าแล้วยังไงคะอาจารย์
คือมีความ เครียดมั่นใจในตัวเองสูงนะฮะ
โอ้
กล้าคิดกล้าทำ พอกล้าคิดกล้าทำมีความมั่นใจในตัวเองสูงก็เกิดความ ขัดแย้งกับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
จะเกิดการโต้แย้งมันทำให้เป็นคนไม่น่ารักนะครับคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วจริงๆไม่ใช่
อ๋อก็คือ
นะครับก็เลยยึดมั่นถือมั่นในตัวเองเกิดการโต้แย้งกับคนอื่น แล้วพอคิดมากปุ๊บก็เกิดการเจ็บป่วยในเกี่ยวกับใช่กลางคืนนอนเนี้ยครับกายหน้าผาก
ไมเกรนปวดหัว โอ
เจอมาเยอะครับเลขเลขตัวนี้นะครับเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ด
้ ค่ะ
เอาไปมาปุ๊บก็เกิดปัญหาเรื่อง เมื่อคิดมากปุ๊บ การเงินก็ก็สะดุด
เพราะว่าคุณมีแต่พลังงานลบๆในชีวิตคุณนั่นเอง
ใช่ มันไม่สามารถที่จะดึงดูด
อ่า
เงินเข้ามานะครับมัวแต่เครียดอยู่อย่างเงี้ยครับ
สมองก็ไม่โล่ง
ก็เกิดใช่ ก็เกิดปัญหาเรื่องการเงินก็คือชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเองนะครับ
อ๋อ ใครคะมีห้าเจ็ดอยู่เช็คค่ะเช็คเช็คเช็ค คุณจะ ขาดความรักได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่งานไม่เจริญก้าวหน้า
ใช่ครับ
ไมเกรนกินแถมปัญหาการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเช็คด่วนถ้าต้องการให้ท่านอาจารย์พิศิฏฐ์วิเคราะห์เบอร์ให้แบบฟรีๆส่งข้อมูลมาด้านล่างได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับด้วยความยินดีครับ